คลิปกันหน่อยสิ ใกล้จะหายหรือยังครับ ออสการ์ยิ้มหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อยจ้าคนรูปหล่อ โอ้ใกล้หายแล้วใช่ไหมล่ะ
คนนอนพลิกขาได้ด้ว
เล่าเพลงให้ฟังหน่อยสิครับ
ย
อันนี้เอาสายน้ำเกลือออกแล้ว ออกซิเจนเหลือสามนะครับ โอ้ คุณแม่นอนเป็นเพื่อนให้จับนม ส่วนคุณลูกก็อยู่อีกตรงข้างๆบรรยากาศ
และมีการเด็กพลิกขาด้วย
อะไรนะที่ขาแล้วลูก
และมีการเด็กพลิกขาด้วย
เดี๋ยวถ้าเข้าพ่นยาน่ะเดี๋ยวป๊าป๊าพ่อลูกดูลูกจะนี่จะอาบน้ำ
จ้ะ เดี๋ยวกี่โมงนะสามทุ่มเหรอ
อืม
ได้
พ่อถ่ายคลิปเหรอคะ
จ้ะ
เหอพูดไม่ได้เรื่องเลยเมื่อกี้เนี้ย
ดูสิบรรยากาศ
เข้าห้องไปถ่ายข้างนอกปะ
บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ของกรุงเทพพระมหานคร
ไฟ ไฟเยอะเลยนะคะ
โอ้ไฟเยอะจริงๆด้วยเนาะ
มีไฟ มีไฟเยอะเลย หลังคาสีแดงมาก
มีเครื่องบินเปล่า
พ่อเราก็ตกลงไป ตกลงไปหนูไม่ช่วยด้วยเลย
ไป เข้าแล้วครับ
มีรถเยอะมากเลยนะคะ
มีห้องน้ำนะครับ
<laughs> ห้องน้ำสวยนะคะ
อันนี้บ้านของเรานะครับเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
แต่ว่าคงจะไม่ถึงนะครับคงจะสักไม่เกินสี่วันก็ดีนะครับ จะได้กลับบ้านของเรากันสักที อันนี้เป็นเตียงของพวกเรานะครับ
พ่อกับลูกนอนด้วยกัน
ห้องเก้าศูนย์สองพ่อกับลูกนอน โอ เคคุณเด็กชายสารีบุตรครับ
ไม่สบายเลย
จะกลับบ้านกันหรือยังพร้อมกลับบ้านหรือยัง
แต่น้องยังไม่สบา
พร้อมหรือยังครับ
ย แต่น้องสบาย
อืม
แต่น้อง
ป้านี่เน็ตอะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะเนี่ย
จีแพดหรืออะไรไหม